เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons td ภาคหกนั่นเองนะ เอาล่ะ อีกหนึ่งครั้งที่เราจะเล่นในด่าน Co-op Challenge ครับ ที่มีชื่อด่านว่า Hidden Heart นั่นเอง โอ้โห Hidden Heart อ่ะ ชื่อด่านกดกดทำไมมันเยอะจังอ่ะ นี่ธรรมดานะเนี่ย Bloon Charge โอ้โห เป็น regrow rate มากขึ้น แล้วก็ cooldown rate น้อยลง ว้าว แต่ทุกคนศัตรูทุกตัวเป็น regrow เป็นพรางตัวด้วย โอ้ ทุกตัวเป็นพรางตัวแล้วก็ regrow ครับ อู้ดูอิดต้องมา ด่านเนี้ย ไม่ให้ดูอิดด้วย โอ้โห เกาหัวก่อนทีนึงแป๊บนึง เออโอ้โห ไม่ให้ดูอิดนี่แสบนะ ไม่ให้ดูอิดนี่แสบจริง แล้วผมต้องไปหวังพึ่งกับเพื่อนอีกตั้งหลายคน ถ้าเต็มที่คือสามคน ตัวที่น่าเล่นด่านนี้ก็กลายเป็นพวกแบบ Super Monkey Wizard เท่าที่ดูจากตรงนี้นะ Super Monkey Wizard อ่า เจ้านี้ก็พอได้ sniper ก็พอได้ แต่ว่าจำนวนมันถูกจำกัด การเงินต้องสำคัญ และด่านแรกๆอ่ะ เราต้องเล่นตัวที่ชนะพรางตัวต้องเล่นนินจากันก่อน แรกๆทุกคนต้องสแปมนินจากัน อย่าคิดวาง dart วาง dirt อะไรวางอะไรมานี่ตีมือแตกเลยครับ โอเค ฮีโร่ ใช่ เรายังเลือกฮีโร่ได้อยู่ โอ้ บางด่านพวกนี้มันจำกัด มันจำกัดจำนวนฮีโร่ ผมต้องลองเข้าไปดูก่อน ถ้าผมกด Quick Match เข้าไปเลยเนี่ย มัน ผมยังเปลี่ยนฮีโร่ทันไหม ยังเปลี่ยนได้ change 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 ผมว่านะฮีโร่ที่ดีอ่ะ คืออ๊ากอย่าพึ่ง มันสตาร์ทแล้ว ไม่เอา ไม่ไม่เอาตัวนี้ <laughs> ไม่มันต้องแข่งเราทำไมมันต้องรีบขนาดนั้นด้วยอ่ะ โอ้โอ้เขาเล่นเป็น เขาเล่นนินจา งั้นนายเล่นไปก่อน นายเล่นไปก่อน เล่นไปเลย จริงๆ เดี๋ยวระวังฮีโร่ครับ เพราะฮีโร่ตัวเนี้ย มันก็สามารถที่จะทำลายพรางตัวได้ครับ อ่า เป็นฮีโร่ไว้ใช้แบบตอน late game โอเค แต่คนนี้ผมว่าผมมั่นใจเขาเล่นเป็น เขาเล่นเป็นมากๆเลย เขาอัพนินจาด้วย ผมผม happy แต่ผมไม่ชอบที่เขาไม่ให้ผมเปลี่ยนฮีโร่ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นตัวที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยอะแบบคือถ้าเอา อี ที เอ็น มาได้เนี่ย อี ที เอ ก็ได้ ผมเรียก อี ที เอ ให้ติดปาก พังตัวไม่มีปัญหาละ เราสู้ได้นอกเหนือจากนั้นได้หมดเลย เออ ต่อไปก็คือว่าเราจะเอาการเงินอะไรดี Banana Farm มีให้ แต่เราควรช่วยเขาป้องกันก่อนไหม แต่แค่ฮีโร่ตัวนี้ก็ป้องกันได้เยอะแล้วนะ อืม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็ตีได้ เขาโจมตีได้ทั้ง map นายรีบอัพเกินไป เป็นไปได้ว่าเขาอ่ะอาจจะไม่ไปถึงด่านอ่าร้อย Banana Farm สองต้นเนาะ อืม banana ไม่ให้วิลเลจมาด้วย ด่านนี้แสบนะ ไม่ให้วิลเลจมา แต่ตัวที่เขาให้เราเล่นอ่ะ มันมันโอ้ย เจ้านี้ไม่ใช่ มันไม่ได้มีทุกตัวที่ตีได้ครบทุกรูปแบบไง ผมว่าด่านนี้ตัวที่น่าเล่นคือ แรกๆใช้นินจา ซึ่งมีแล้วผมโอเค ต้องใช้ sniper Banana Farm ได้อยู่ Banana Farm sniper ประมาณนี้ Tack Shooter อ่ะกำลังดี แล้วก็ถ้าผมวางได้นะ ผมวางตอนเนี้ยทำเป็น Ultra Juggernaut แค่คิดก็รู้แล้วอะว่าว่าสบาย แต่ด่านตอนเนี้ย ผมโอเค เพราะมันยังด่านแรก ๆ แล้วเราป้องกันไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แล้ว Banana Farm อะเขาให้เราซื้อได้แค่สองต้น ผมชิงซื้อมาก่อน ไม่แบ่งตังค์นะ เพราะเขาอะซื้อเยอะ เขาซื้อเยอะจริง เพราะฉะนั้นผมซื้อได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าผมการเงินดีแล้วอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นถึงตาผมที่จะป้องกันแทน แล้วเขาอะก็ไปซื้อ Banana Farm ซะ ได้เหมือนกัน ซึ่งด่านนี้ตัวที่ผมจะเล่นก็คือ Banana Farm คู่กันกับ อ่า sniper ผมว่ากำลังดีนะกำลังสวย กำลังแบบสวยๆ งามๆเลยอะและการป้องกันตอนนี้ก็คือยังได้อยู่เสียจะอิจฉาคนมีเบนจามินแฮะ <laughs> คือเล่นในด่าน co-op อะเล่นเบนจามินคือคือคือ peak เลยอะคือดีมากอะ อิจฉาคนมีเบนจามินจริงๆ แล้วทำไมเราไม่มีล่ะด่านนี้ห้ามใช้ power ด้วยฮะ งั้นแปลว่า ถ้าผมไม่ได้เล่น Banana Farm แต่ว่าเขามีเบนจามินอะถ้าจะให้ดีอะผมควรเล่นสายกลางไง แต่ว่าผมต้องไปสายล่างแล้วล่ะ ด่านตัวเหล็กเจ้านี่ทำ damage ใส่เหล็กได้ใช่ไหม ยังไม่ได้ครับ อย่าละ เพื่อนหยุด ตัวเหล็กเรามีปัญหา ไม่มีพังตัว ไม่มีป้องกันพังตัว โอเค โอเค เราช่วยเหลือกัน เราช่วยเหลือกัน ตามนั้น <laughs> จะเสียงดังทำไมผม
Ah.
บองชู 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 เดี๋ยวผมต้องสร้าง Spy Factory ไว้ข้างหลังด้วย เผื่อไว้ เดี๋ยว มันอัพเองหรือเขาใช้เงิน ไม่รู้ แต่โดยรวมผมยังได้อยู่ กำลังจะด่าน สี่สิบ แล้วนะ ไหวไหม ไหวไหม คุณเก็บตังค์ซื้ออะไรอยู่นะ มีตั้ง สี่พัน น่าจะซื้อ Flash Bomb เฮ้ย เขาไม่ได้ซื้ออะไรเลยนี่ อืม น่าสงสัยนะ มีเงิน สี่พัน ไม่ซื้ออะไรเลยนะ
Special order?
ไม่รู้ เขาคงจะเอาไว้ซื้อของหนักหน่วงละมั้ง แต่ถ้าการเงินผมมีประมาณนี้ และมีการป้องกันเบื้องต้นประมาณนี้ ผม ผมยังไม่ติดอะไรนะ เอ๊ะ หรือว่าติดนะ ไม่ติด ยัง โอเค เขาอัพแล้ว Flash Bomb เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำเป็น Sticky Bomb โอ้ เขาทำเป็น Crossbow มาแล้วด้วย ก็ดี Sharpshooter มาก็ โอเค เดี๋ยวผมซื้อ Marketplace อีก ตอนแรกอะผมไม่ได้คิดจะเล่นสายนี้นะ แต่พอว่าเห็น เห็นว่าด่านมันเป็นประมาณอย่างเงี้ย ผมต้องเล่นแบบเนี้ย เพราะมันไม่ให้ผมใช้ power ผมกะจะซื้อเจ้า Super อ่ะไม่ใช่ ผมกะจะวาง Banana Farmer แต่มันไม่ได้แล้วไง พอมันไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ ด่าน สี่สิบ ถ้ามี Sharpshooter แล้ว แล้วก็มีนินจาตัวนี้ด้วย ผมว่าไม่น่ามีปัญหาสบาย อีกอย่างอย่าลืมว่าผมมีฮีโร่
Be wary,
stun เป็น
always.
อืม แล้วก็จะมาอัพสายนี้ให้กลายเป็น supply drop sniper สี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นสายนี้ให้หมดเลย เขาอัพอะไรอ่ะ อ๋อเขาแอบซื้อเจ้านี่ Darling Gunner ก็โอ เค
I sense more fully.
ผมมั่นใจเขาไม่คิดจะไปด่านร้อย แต่ผมอะถ้าเขาเลิกปุ๊บอะผมไปด่านร้อยคนเดียวได้ ผมจะมีสองฮีโร่ด้วยซ้ำอืม แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น เขาล็อกเป้าไว้ ไม่ได้แย่ เป็นเป็น choice ที่ที่ดี เพราะว่าสามารถตีได้ครบทุกรูปแบบ อ่า ส่วนผมได้ sniper สายเงินมาละ เดี๋ยวผมจะตัวเนี้ยทำให้เป็น tier ห้าให้ได้เลย ผมเล่นแบบนี้เสมอ ใช่ไหมล่ะ ผมเล่นแบบนี้เสมอ ดีนะ ผมเล่นกับคนที่แบบเขารู้อะว่าด่านเนี้ยต้องเล่นตัวอะไร ตั้งแต่แรกเลย การที่เขาเริ่มมาเขาซื้อนินจาผม happy ละ คือด่านเนี้ยผมผมโอเคละ เขาเล่นเป็น เป็นมากๆด้วย ก็เลยไม่กังวล ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ผมบอกแล้วถ้าเขาแบบว่า spam dart อะไรอย่างเงี้ยโหจบ แปลว่าเขาไม่ได้ดูกฎ <laughs> เขาไม่ได้ดูกฎ แต่พอเขาดูกฎมาผมก็โอเคละ ผ่าน คนนี้เขาชื่ออะไร โมมี่ อาจจะมัมมี่ก็ได้ แต่ถ้าโมมี่คนนี้ ผมให้ผ่านเลยอะใช้ได้ เออ แล้วเขาซื้อ Sticky Bomb ถ้าเขาเก็บเงินซื้อ Master Bomber ได้ก็คือแบบยิ่ง overkill เข้าไปใหญ่ วิสาสายอะไร สายไฟ โอ้สายสายโอ้สายทำลายพรางตัว โอ้เจ๋งเข้าไปใหญ่ โอ้โห ทีเนี้ย โลกเปิดครับ ซื้อได้ทุกอย่างละ โลกเปิด แต่ไม่เป็นไรเพื่อน ผมกะเล่น spam sniper จ๋าๆอยู่แล้ว ผมจะเอาการเงินด้วย ผมจะเอาการเงินด้วย
My awareness grows.
แล้วก็ถ้าฮีโร่เราเลเวลยี่สิบเมื่อไหร่นะ เจ๋งเลยอะ เจ๋งมากๆ เดี๋ยวเอา
Be wary.
Supply Drop เขาก่อนเราเรียนรู้มาแล้ว เล่นสายล่าง คู่กันไป ยาวๆไป การเป็น regen ของมันเนี้ย ผมไม่ได้กลัวเลยนะ ผมไม่ได้กลัวเลย อืม ผมพูดจริงๆนะ choice ที่เขาเลือกอะไม่แย่สักอย่างเลยครับ ไม่แย่สักอย่างเลย มันใช้สำหรับด่านนี้ได้เลยอะ แบบชัดเจนมาที่ด่านเนี้ย มันใช้ได้ โอ้ยได้เงิน banana farm มาแบบปื๊ดนึง ชิป โอเค โดยรวมผม happy โดยรวมผม happy เดี๋ยวได้ supply drop อีกหนึ่งตัวผมก็ chill ละ เหลือแค่ว่าผมจะป้องกันอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าด่านหกห้าผมมั่นใจว่าเขาไม่ไปต่อ แต่ถ้าเขาไปต่อได้เหมือนกันนะ ไม่ติด ผมยินดีที่จะพาคนนี้ไปด้วย เพราะว่าผมก็คงจะซื้อตัวเดียวกันกับที่เขาซื้ออะ ผมก็คงจะซื้อเจ้า Dartling Gunner แล้วผมจะทำเป็นสาย Ray of Doom ให้ได้ด้วย มันจะเจ๋งมากเลยครับ Ray of Doom ด่านเนี้ยเขาซื้อ sniper เช่นกัน ดีเลยเพราะว่าผมอะมี sniper ที่ buff sniper ทุกคน แล้วเขาเล่น sniper ตัวนั้นอะไม่ติดเลยครับ ดีมาก เขารู้ไงว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์จาก sniper ผมได้ ก็โอเค thank you เลย ผมอัพการเงินด้วย ทำให้เขาหงุดหงิดเล่นๆว่าจะเอาเงินไปถึงไหน แต่การเงินผมโอเคนะ เฮ้ย การป้องกันผมอะ make sense อยู่นะ อ่ะเขาออก เสร็จเราที่เหลือเดี๋ยวผมเอง เขาออกไปแล้ว free play เดี๋ยวผมไปต่อถึงด่านร้อย แล้วผมได้เบนจามินมาใช้แล้วด้วย แล้วก็มี sniper แจมอยู่สองตัว ปรับเป็น strong สิครับ เอ้ย ปรับเป็น elite สิ เออ มีอีกตัวไหม เขาซ่อนไว้อีกตัวไหม ดีนะเขาอัพไว้ให้ก่อน ผมจะได้อัพเปี้ยงเป็น tier ห้าไปเลย ส่วนเจ้านี่ก็ เปี้ยงสายบน tier ห้า ถ้ารับสายกลางให้ผมหน่อยนะ เสร็จไปแล้ว ไปต่อ ทุกอย่างเป็นของผมละ เหมือนเล่นซิงเกิลละ อืม ผมว่าแล้วเขาไม่ไปต่อ ดูจากรูปแบบการเล่น พอเราดูรูปแบบการเล่นปั๊บผมมันมันจะพอเดาได้ครับ ว่าเขาอะเป็นผู้เล่นแบบ ขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าเขาคิดจะไปเยอะๆอะเขาจะไม่หยุด แค่การแบบสร้างแค่นี้ เขาจะเตรียมการมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้น่าขายนะเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเจอครับ พลังลำแสงครับ ให้เขาเจอพลังลำแสง เอาให้มองเห็นพลังตัวก่อน แต่ให้เจอพลังลำแสง เฮ้ลำแสง ลำแสงยิงจี๊ดเลย นี่แค่ลำแสงระดับระดับ tier สี่นะ เดี๋ยวเจอลำแสง tier ห้าของเราครับ ละลาย รอเก็บตังค์ก่อนแพงอยู่ แปดหมื่น แต่ <laughs> ถ้าได้มาคุ้มจริง ได้มาคุ้ม อืม ชิวๆนะ การเงินอ่ะ ดีนะที่เราเตรียมพร้อมมา สบายใจ และฮีโร่ตัวนี้ก็เลเวลสิบละ มี skill กดระเบิด แต่ตอนนี้มันน่าจะจับได้แค่พวกแบบ เซรามิก ซึ่งเซรามิกอ่ะ เจ้า Darling Gunner ตัวเนี้ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ผมเก็บเงิน แปดหมื่น ก่อน น่าจะเก็บได้ก่อนดัน แปดสิบห้า รีเฟิร์สได้แล้ว อ่า ตอนนี้มีเงินจะ ห้าหมื่น เนาะ ผมถือว่าโอเคมากๆเลยอะการเงินเอ่ยหรืออะไรเอ่ยใช้ได้ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำแหน่ง Darling Gunner ทำไมเขาแบบวางไว้ตรงนั้น ถ้าเขาจะวางนะ ถ้าเป็นผมนะ จะวางนะ ตำแหน่งของเขานะ ผมวางไว้ข้างบนตรงนี้ดีกว่า แล้วยิงซัดลงมา หรือไม่ก็วางไว้ข้างล่างแล้วยิงซัดขึ้นไป แต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเน้น เน้นทำเวลา ก็คือรีบ รีบเอาทุกอย่างไว้ข้างหน้าเพื่อทำลายให้เร็วที่สุด ก็ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่เลย มอมมี่ ผมจะจำคุณไว้ครับ ผมจะจำคุณไว้ ว่าคุณก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้ได้ ตอนนี้เรามีเงินแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่า แป๊บเดียว แป๊บเดียว ปาด เลเซอร์พิฆาตมาร ชนะแล้วนะเนี่ย ไอตัวนี้นี่ยิงแบบนี้นี่คือกะฆ่าจริงๆเลยอะ ไม่คิดจะให้ ศัตรูได้ลืมตาอ้าปากแน่ๆ กะฆ่าเลยครับ เอาเป็น tier ห้าไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว ตำแหน่งไม่ดีจะไปซุ่มกำลังพลไว้ทำไมอะมันมองไม่เห็นไง เออถ้าเขาวางไว้ข้างๆฮีโร่ยังจะดีกว่าเพราะมันยิงได้แบบทั้ง map เลยอันนี้มันมองไม่เห็นอยู่นิดนึง ไปดักซุ่มทำตัวเป็น sniper ไงเขาจะไม่เผยตำแหน่งเขาจะซุ่ม งอ งออะไรล่ะ เพื่อ <laughs> จะซุ่มใคร
My awareness grows.
อะล่ะ crossbow เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
Be wary.
อันนี้คือวางวางเล่นๆแล้ววางเล่นๆแล้วการเงินผมมันทะลุ แค่มีเจ้าเนี่ยก็ผ่านแล้ว จริงแค่แค่มี Ray of Doom อ่ะผ่านแล้วแต่เงิน แปดหมื่น ถ้าเล่นในรูปแบบธรรมดามันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆไง แต่เล่นแบบนี้การเงินเรามีจาก sniper กับ Banana Farm โอเคเลย วับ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  อืม อือฮึ ตอนนี้ผมจะซื้อ Crossbow Master อีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วนะเนี่ย เอา แล้วก็ซื้อนี่ tier ห้าให้หมดนั่งเก้าอี้เลยครับเดี๋ยวเจ้านี่ อ่ะเป็น tier ห้าให้ก็ได้ไหนๆเขาซื้อมาแล้ว แต่ตำแหน่งไม่ดี ตำแหน่งไม่ดีขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่ ประกอบร่างครับ ผมจะประกอบร่างสองตัวเข้าไปด้วยกันถ้าเงินพอนะเพราะว่านี่นี่เราเจอ ดี ดี ที แล้วนะแต่ ดี ดี ที ไม่มีทางที่จะรอดครับ ทำไมเป้าต้องใหญ่ ผมจะรวมร่าง tier ห้าทั้งสองตัวเข้าด้วยกันครับ มันมันก็มันอย่าคิดว่ามันทำได้จริงๆนะผมแค่รู้สึกว่า layout มันเหมือนว่ามันรวมร่างเข้าด้วยกันเฉยๆ หกหมื่นใช่ไหม สองด่านเนี่ย ดี ดี ที ครับคุณไม่มีทางชนะเลเซอร์คนนี้ได้ครับ เลเซอร์คนนี้ละลายทุกอย่างนะ ตีได้ครบทุกรูปแบบแล้วมองเห็นพรางตัวแน่นอนเพราะว่าต้องไปคู่กับสายกลาง Faster Barrel Spin เนี่ยช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย ยิ่งดีใหญ่ รวมร่างครับเนี่ยมันเหมือนรวมร่างอะ <laughs> แต่มันไม่ใช่แต่มันเหมือน และเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีด้วยแต่ไม่เป็นไร ละลายทุกอย่างที่ขวางหน้า บูมเบอร์ บูมเบอร์แรง บูมเบอร์แรง ถ้าได้ก็เก่ง
Red is the color of death.
ถ้าได้ก็เก่ง อืม เกรฟรอด นี่ผมเลือกแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้องเป็นคนที่ตีได้ครบอะถึงจะน่าเลือกมากๆ เราจะชนะละ นี่ด่านเก้าเก้าละ ด่านต่อไปด่านนี้จบเราจะได้รางวัล
Size matters.
ปาปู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 ปาตูมโอ้ได้ Insta Monkey เป็น Super Monkey ด้วย ดี
My awareness
มีสองตัวเท่านั้นที่ Insta Monkey tier ศูนย์ที่ผมแบบไม่รู้สึกเสียเสียใจเลยอะคือ Super Monkey กับ Banana Farm ครับ ถ้าได้ Banana Farm ผมจะว้าวกว่านี้
Red.
ชนะแล้ว ตอนแรกนึกว่านะด่านนี้นะ ผมพูดเลยนะ ถ้าเราได้เล่นกันสี่คนนะทรมานแน่ แต่นี่เล่นกันสองคนแล้ว เล่นเป็นกันทั้งคู่ มันจะมันจะง่าย และเลเซอร์ตัวนี้นี่คือแบบยิงอัดหน้าทางเข้าแบบนี้ เป็นเส้นตรงไปขนาดเนี้ย มันเข้าขั้นขี้โกงเลยล่ะครับ <laughs> เข้าขั้นขี้โกงเลยล่ะ ละลาย จี๊ดจ๊าดสุดๆ ผมอยากรู้ ถ้าเราเล่นกันหลายคนอ่ะ และทุกคนอ่ะ เล่นเจ้าเลเซอร์ยิงไปทางเข้าแบบเนี้ย มันจะโหดขนาดไหน น่าจะเท่เอาการอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ
My awareness grows.
อืม สักตรงนี้ก็ได้
Beware equals avoid envy.
ตรงนั้นมันไกลไป ชนเข้าไปเลย ชนเข้าไปเลยพี่ มันนี่ไปหน่อยนึง ตรงนี้ กำลังดี หรือเปล่า มันพุ่งไป ที่มันหายไปนั่นน่ะ คือมันหมดอายุ หรือว่ามันมันชนจนครบจำนวน โอ้ยังได้ โอเค ครบจำนวน โอเค โอเค ตำแหน่งนี้ดี โอ้ ผมไม่เข้าใจว่าตอนนี้ผมยังจะเล่นต่อทำไม <laughs> มันมันสบายแล้วอะ อืม เว้ย สบายก็แย่แล้ว ศัตรูเริ่มบุกรุก เริ่มบุกรุกเรา เลเซอร์คนเดียวเอาไม่อยู่ เดี๋ยวปัดเรียกพี่ใหญ่มาซะเลย พี่ใหญ่
Be wary.
พี่ใหญ่จริง
Red
แข็งแกร่ง
Behold the glow
Super Monkey สายกลาง tier ห้า มีความจมมีความสามารถโจมตีติด critical แล้วก็มี skill กด ทำ damage วงกว้างแบบไม่รู้จะกว้างเกินความจำเป็นว่ากว้างมาก ทำ damage แต่ก็สมราคาแหละ แพงยิ่งกว่าเจ้า แพงยิ่งกว่า Darling Gunner ตัวนี้อีก แต่ damage นายคงสู้เขาไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเขาตีโดนตลอด แต่ถ้ามันมาเยอะๆไม่แน่ เอาถึงด่านร้อยยี่สิบพอ วันนี้ร้อยยี่สิบพอ หลักๆคืออะผมอะได้สิ่งที่ผมต้องการละ นั่นคือได้ผ่านด่านหนึ่งร้อยได้รางวัลมาเรียบร้อย แต่เนี้ย ถ้าผ่านด่านนี้ได้ก็ Master Bomber ไปเลยเพื่อน Master Bomber ไปเลยเพื่อน ปังระเบิดตั้ม ตั้ม ปั๊ม
More shall come.
ร้อยยี่สิบด่านสุดท้ายครับของครั้งนี้
The glow that remains.
ปั๊ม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  โอ เค นะครับ
Red is the color of death.
เรียบร้อย พอหนี มากไปกว่านี้เดี๋ยวติดลม เฮ้ย มันไม่ให้เราหนี กำลังดีครับ คือเวลาเราเล่นแบบ co-op อะ ขอคิดเอาไว้พอว่าคนที่เราเล่นด้วยเขาเข้าใจว่าต้องเล่นยังไง หรือว่าความยากของด่านนั้นอะคืออะไร ถ้าเขาเล่นไม่ผิดพลาด ไม่ต้องสมบูรณ์ก็ได้นะ ขอให้เขาแบบว่าไม่ผิดพลาดจริงๆอะไม่เสียเงินไปกับอะไรที่มันไม่จำเป็น ด่านนั้นสบายแล้วครับ ด่านนั้นคือเราถ้าเราพอรู้ด้วยอะ คอมโบร่วมกันอะไม่มีแพ้ ผมบอกเลยยังไงก็ไม่แพ้ แล้วมันจะชนะสบายด้วย ประมาณอย่างเมื่อกี้นี่แหละครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ก็ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมจริงๆ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม